กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตาลาวหลวงปู่ทวด Kob Kero ศูนย์เก้าหก ครั้งที่ สี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางชนำพร เกษัง ขอเปล่งวาจา สาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนา ในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคคังสเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตาลิเขวิมาเน เคหวัตุมหิเขเตภุมาจายันตุเทวาชรธรวิสเมยัคขคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัตถวา เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตถโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภารวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาทุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทัง อภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตันจะภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทรียานิลขันติปันทิตาติ อัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหจมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรถภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัปปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธสัสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอหุงตันจัสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยะขาภุมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมะวตายะขานา นตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานา นตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานา นตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานา นตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคหิโกเวปุรสานิเวสนังปิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโลราชาคหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทตะลัทโถปสาสติคันธพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทัลละมานาอัถังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะเสโถจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัจจกา กัมภรัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขิวิสุทธจักขู เวหายาสาเตวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันนายหิตวาปลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัตวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสูนังวาสโวเสโตสโกปาคปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อทาคูสหปูเทวาชลมขิสิขาริวะอริตกาจะโลชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนจกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสุกากาลุมหาอารุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาหาระคชามิสกาจะยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามาตัตกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะลติโนอาคูอัฏฐาคูปะระนิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสเถเตเทวนิกายาสัพเพนานตะวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินะมนาสวังทักเขโมคตาลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสภาคสมิติงวนัง สหัสพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสทะอิสลาอาโคปัจเจกวาสวัติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธะลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิทโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมัต ตะละมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโกตะทาโสปัจจุทาวติสังกุตโทอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตลาเคหิปกามงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิปัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพมมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนาเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระสมพีนาเคนทานาคีปีศาจจัภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุลคันธกะ ชัยยะชัยยะคะชะคนนะตุลงสุขะระผู้ชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันติสัทธาชัยยะชัยยะมังคลารัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักขเสสุระภุชเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนะทะคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหะลินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปักโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทตะรัตตโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยละโสตถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาธัมมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสมเห สิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถา นาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยมุเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุตโตจัสุยิทังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตวะนะละพันตเถปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสพเพปูเรนตุมโนรถา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนากปิณ ทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตนีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมิ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตนีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตนีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมะโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ อตีตังนานวาขเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปปังตังวิชามานุกรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตัง ตังเวพเทกะละโตติสันโตอาจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมะริสสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิพเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามะตินังสมิชันตุโบ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโลนเตทาวิหารมันเตเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจัตอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมิทธังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัจจชังนิจจังละขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังละขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิ สัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ